สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆป้านาถ ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ป้านาถมาอัปเดตหน้าร้านนะคะ วันนี้วันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดเนาะวันอาทิตย์ วันนี้ป้านาถมาอัปเดตหน้าร้านให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ป้านาถขอนำเสนอเหรียญเหรียญแผงนะคะ เหรียญชุดนะคะ ชุดนี่หมายถึงเหรียญหมุนเวียนแล้วเอามาจัด รวมเป็นชุดเป็นเซตนะนะคะ เริ่มต้นจากเหรียญเอ่อ เหรียญเหรียญเล็กสุดนะคะยี่สิบห้า ห้าสิบสตางค์นะคะยี่สิบห้า ห้าสิบสตางค์อยู่ในกรอบเดียวกันนะคะ เริ่มต้นที่ปีสองสี่เก้าสามค่ะ เป็นเหรียญหมุนเวียนในรัชกาลที่เก้านะคะ เริ่มต้นจากปีสองสี่เก้าสามสิ้นสุดที่ปีสองห้าหกศูนย์ค่ะนะคะ มารับชมแต่ละเหรียญกันนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มต้นก็จะเป็นทองเหลืองนะคะ ทองเหลือง ทองเหลืองด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สี่สอง สี่สี่ จะเป็นเหรียญที่หายากมากค่ะ ไม่ไม่มีใส่นะคะ มีเป็นรูปภาพให้นะคะ และปี สองห้าห้าหกระบุว่าไม่ผลิตนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาห้าสิบสตางค์นะคะห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์นี่ก็หายากค่ะ ก็ไม่มีใส่มีรูปภาพให้นะคะ แล้วก็มาปีสองห้าห้าห้า สองห้าห้าหก ระบุว่าไม่ผลิตค่ะ ในแผงอะนะคะ จะมีจะมีระบุไว้ว่าไม่ผลิตนะคะ เนี่ยค่ะ สองสี่เก้าสามค่ะ สองพันห้าร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ห้าสิบสตางค์แล้วก็มาหนึ่งบาทหมุนเวียนนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทหมุนเวียนเริ่มจากปี สองเก้าค่ะ ปีสองเก้าแล้วมาสิ้นสุดปีหกศูนย์นะคะ เนี่ยค่ะหนึ่ง หนึ่งบาทหมุนเวียนนะคะ สองเก้าถึงหกศูนย์นะคะ อันนี้ก็ห้าบาทนะคะ ห้าบาทหมุนเวียนเริ่มต้นที่ปีสามศูนย์ค่ะสองห้าสามศูนย์สองห้าสามศูนย์นี่จะเป็นเหรียญหงส์ค่ะ สามศูนย์นะคะ มีสี่หกนะคะ สิ้นสุดที่ปีหกศูนย์ค่ะ อ่ะลืมข้ามสองบาทซะแล้วเนี่ยค่ะสองบาท สอง หมุนเวียนพอหมุนเวียนสองบาทในรัชกาลที่เก้านะคะ จะเริ่มต้นจากปี สองห้า สี่แปดจะเป็นเหรียญเงินเหรียญสีขาวอะค่ะเหรียญสีเงินนะคะสองห้าสี่แปดสองห้าสี่เก้าสองห้าห้าศูนย์ค่ะจะเป็นสีขาวนะคะ ต่อจากนั้นก็สองห้าห้าหนึ่งก็จะเป็นสีทองค่ะ จนถึงสองห้าหกศูนย์รวมทั้งหมดสิบสามเหรียญด้วยกันนะคะสิบสามพศค่ะ ค่ะ สองบาทนะคะสิบสามพศ ค่ะ อ่าห้าบาทผ่านไปแล้วนะคะ ก็สิบบาท สิบ สิบบาทหมุนเวียนค่ะ สิบบาทหมุนเวียนเริ่มจากปี สามหนึ่งนะคะสามหนึ่งสวยนะ สามหนึ่งค่ะ ค่ะ หมุนเวียนนะคะ เริ่มต้นจากสามหนึ่ง ถึงสิ้นสุดถึงปีหกศูนย์ค่ะสองห้าหกศูนย์นะคะ สิบบาทหมุนเวียน เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็มาเป็น ที่ระลึกนะคะ ที่ระลึกนะคะหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทที่ระลึก เริ่มต้นที่ปีสองพันห้าร้อยนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะสองพันห้าร้อยจะเป็นหมุนเวียนแหละค่ะสองพันห้าร้อยแต่ เราจัดมาเป็นครบ เหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่เก้านะคะ มีธนบัตรด้วยแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเหรียญที่จะหายากก็จะมี เสด็จนิวัตรสามรอบ ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าวนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะครบ จนถึงปัจจุบันนะคะ หนึ่งบาท ใส่ใส่แผงใส่กรอบนะคะ หนึ่งบาทแล้วมาสองบาทนะคะ เนี่ยค่ะสองบาทสองบาทตัวหนานะคะสองบาทสองบาทตัวหนาสองบาทที่ระลึกนะคะสองบาทตัวนี้ไม่ไม่ใช่หมุนเวียนค่ะส่วนมากจะเป็นที่ระลึกนะคะ ไม่ไม่ค่อยออกมาในระบบหมุนเวียนค่ะจะเป็นที่ระลึก สองบาท สองบาทแล้วมาห้าบาทนะคะ ห้าบาทที่ระลึกค่ะ ห้าบาทที่ระลึกนี่เหรียญเขาไม่เยอะนะคะจะมีเหรียญหมุนเวียนรวมด้วยนะคะ ค่ะ จะจะเหรียญที่จะแพงสุดก็มีแปดสิบสี่สมเด็จย่าแล้วก็ลูกเสือ นะคะ เหรียญ ที่ระลึกห้าบาทค่ะเนี่ยค่ะลูกเสือห้าบาทนะคะ แปดสิบสี่สมเด็จย่าค่ะ เหรียญที่ที่ระลึกห้าบาทแล้วก็มาที่ระลึกสิบบาทนะคะนิกเกิล ที่ระลึกสิบบาทนิกเกิลก็จะมีเอ่อเริ่มต้นจากนี้ค่ะเหรียญรัชดานะคะเหรียญเงิน เหรียญเงินเล็กอะค่ะสิบบาทเล็กรัชดานะคะ ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดวาระค่ะ สิบบาทที่ระลึก นิกเกิลค่ะ เหรียญใหญ่ค่ะ ที่จะแพงสุดก็จะเป็น ต้นไม้ค่ะ สิบบาท สิบบาทต้นไม้ เนี่ยค่ะ สิบบาทต้นไม้นะคะ สิบบาทต้นไม้ สิบบาทสามรอบ ไม่มีค่ะ ขอโทษที สิบบาทลูกเสือค่ะพูดผิด เนี่ยค่ะ สิบบาทลูกเสือ ค่ะ สิบบาทลูกเสือ สิบบาทต้นไม้ อ่ะแถมสิบบาทนิกเกิล ไอ้สิบบาทนิกเกิลแล้วก็มาแถมสิบบาท สิบบาทสองสีที่ระลึกหกสิบเอ็ดวาระด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สิบบาท สิบบาทที่ระลึกค่ะ หกสิบเอ็ดวาระนะคะ สิบบาทสองสีนะคะ อันนี้จะเจอในระบบหมุนเวียนบ้างนะคะ เพราะเหรียญเขาจะเท่ากับเหรียญหมุนเวียน ค่ะ เหรียญจะประมาณเหรียญเท่ากันค่ะ ก็จะมีในระบบหมุนเวียนบ้างนะคะ แล้วก็ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเจ็ดสิบสองวาระนะคะ ยี่สิบเจ็ดสิบสองวาระก็จะมีเนี่ยค่ะ สามรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท เจ็ดสิบสองวาระนะคะ ยี่สิบบาทนิกเกิลตัวใหญ่อะค่ะ เหรียญใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ยี่สิบบาทที่ระลึกนะคะ ยี่สิบบาทที่ระลึก เจ็ดสิบสองวาระนะคะ ยี่สิบแล้วก็มาห้าสิบค่ะ ห้าสิบบาทที่ระลึกนะคะ ห้าสิบบาทที่ระลึกนี่มีสิบสองเหรียญนะคะ สิบสองวาระค่ะ ห้าสิบบาทที่ระลึก สิบสองวาระนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ป้านาให้ดูด้านหน้าด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ห้าสิบบาท ที่ระลึก สิบสองวาระนะคะ ห้าสิบบาท ก็มาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทที่ระลึก มีอยู่สามวาระค่ะ เนี่ยค่ะ เวิลด์แบงก์สัมภากรลูกเสือโลกค่ะ สิบบาท หนึ่งร้อยบาท อันนี้สิบบาท สิบบาท สามหนึ่ง สวยวิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ สิบบาทนะคะ แผงสิบบาท สี่หนึ่ง สามหนึ่ง สามสี่สอง สวยทุกเหรียญค่ะ คัดเหรียญสวยค่ะ ไม่ใช่ว่าใส่แผงแล้วเอาเหรียญไม่สวยมาใส่นะคะ คัดเหรียญสวยมาใส่ค่ะ เหรียญผ่านใช้แต่สวยค่ะ ห้าบาท ห้าบาทเนี่ยค่ะ เริ่มต้นจาก สามศูนย์ สามศูนย์นี่จะเป็นเหรียญหงส์ค่ะ เนี่ยค่ะ สี่หก สวยมากค่ะ ห้าบาทนี่จะมี มีแผงมีสามสีนะคะ แต่สวยทุกแผงค่ะ สวยทุกเหรียญเลย เนี่ยค่ะ สี่หก อันนี้แผงสีเหลือง มีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะคะ เนี่ยค่ะ สีน้ำเงิน แล้วก็มีหนึ่งบาทนะคะ หนึ่งบาท หนึ่งบาทเริ่มต้นที่สองเก้านะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สองห้าสองเก้า เหรียญเราสวยค่ะ เราคัดเหรียญสวยนะคะ เนี่ยค่ะ สิบบาท สองห้าสองเก้า หนึ่งบาท หนึ่งบาทหมุนเวียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและกดติดตามป้านาถขอให้ผู้ที่ติดตามป้านาถทุกคนเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพดีตลอดปีและตลอดไป โชคดี มั่งมีร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ